พี่ย่า
จ้ะ
เขาเขาก็ลุ้นกันว่าเออเมื่อไหร่แล้วก็ที่เคยเล่าว่าพี่ณเดชน์เขาบอกว่าเขาเห็นความเป็นแม่ในตัวพี่ย่าอะไรอย่างเงี้ยโมเมนต์น่ารัก รวมถึงหลายๆคนก็บอกอุ๊ยที่ไปเอ่อการ งานแต่งใช่ไหมเตรียมงานแต่งเขาไปเผยในรายการสามแซบว่ามีการคุยกับพี่ย่าถึงเรื่องเรื่องแต่งงานใช่ไหมแม่แอปเล่าซิใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการมีลูก
ค่ะ การมีลูกพี่ณเดชน์เขาก็อยากมีเยอะๆ
การมีลูก
อืม
เออ
<laughs> ตามภาษาผู้ชายอะเนาะ
เออเออ
เออแต่พี่ย่าบอกคนสองคนก็พออะไรอย่าง
เออเขาถาม คนสองคนนะ
เออ
นี้
แม่เนาะคือเหมือนว่ารายการถามว่าเอาพี่พี่เอ่อพี่ณเดชน์อยากมีลูกกี่คนพี่ณเดชน์บอกว่าอยากมีเยอะๆ
อืม
แต่ไม่จำเป็นต้องมีตามที่คิด
อืม
เอ่อเพราะว่าย่าบอกว่าเขาเป็นคนคลอดนะ
อืมอืม
เขาเป็นคนคลอดมีตั้งชื่อแล้วเป็นชื่อลูกสาวคนหนึ่งกับชื่อลูกชาย
อืม
เริ่ม plan ทุกอย่างแล้ว plan เรื่องของพรีเวดดิ้งเนี่ยเป็น plan สนุกสนุกส่วนงานแต่งจัดสามที่มีพิธีแห่ขันหมากแบบอีสานคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนที่ขอนแก่นแต่งจริงๆจะไปที่นอร์เวย์บ้านแล้วก็ครอบครัวของพี่ย่าและงานเลี้ยงฉลองก็จะมีที่กรุงเทพซึ่งพี่ย่าที่ไปร่วมพูดคุยในรายการ The Standard Pop นะคะเอ่อบอกว่า ได้มีการตั้งชื่อลูกเอาไว้แล้วพี่ณเดชน์ท่องจำทุกวันตอนนี้จำได้แล้วค่ะนี่ พี่ยาเขาไปรายการท่องจำแล้วแล้วแล้วพี่ยาก็เป็นคนพูดในรายการว่าใช่มีตั้งชื่อหญิงหนึ่งแล้วตั้งชื่อชาย
ท่องจำทุกวัน
แต่ตั้งแล้วค่ะทั้งชื่อผู้หญิงและชื่อผู้ชาย
หนึ่งแล้วพี่ณเดชน์นี่ นี่
ชื่อไทย
ไม่ค่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษ
<laughs> ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ
อือฮึ บอกไม่ได้เพราะเดี๋ยวมีคนเอาไปใช้
โอ้ลืมคิดเรื่องนี้เลย <gasps> ไม่บอกเดี๋ยวคนเอาไปใช้
ใช่ไหมเอาซวยเลยกูไม่น่าพูดคำนี้เลยเมื่อกี้เลยไม่รู้แล้วเลย
โอ้จริง อ่ามีตั้งไว้แล้วจริงๆ
<laughs> แต่ว่าเป็นชื่อที่อาจจะคนอาจจะไม่ได้เอาไปใช้เยอะก็ได้ค่ะมันพูดยากนิดหน่อย
อืม
ภาษานอร์เวย์เหรอ
อืมแปลว่าต้องเป็นภาษา
ไม่ค่ะภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะฝึกฝึกฝึก
อังกฤษ นอร์เวย์
พูดเป็นปี
อืมภาษานอร์เวย์
แล้วเดี๋ยวพูดได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ like good job <laughs> ค่ะมันเริ่มต้นด้วยตัว
หนึ่งปีเนี่ยนะ
R ค่ะ
แหมบอก
ของชื่อผู้ชายนะคะอือฮึ
ครับผม รอนรอนรอนวิสลีย์เพราะคุณบอกคุณชอบแฮร์รี่
No
เขาดูแฮร์รี่น่ะคนเนี้ย
แต่มันจบด้วยตัว N นะคะ
ครับผม
ลูกเราต้องคิ้ว
เออตลกดี
ขึ้นต้นด้วยตัว R
อืม
Racing
เอ๊
<laughs> เออเออเออ
เราไปครอบครัวเดียวกับเขาได้ไหม
เออเออได้ได้
ตัวตัว R เหมือนกัน Oh I cannot speak like her ต้องนู่น
อ่าแบบพี่ย่าทำไงคะ
some some name that uh, start with R
Uh, Richard?
Richard
เราเรียกเราเรียกอะไรนะ
เราริชาร์ดอยู่แล้ว
อะไรอีกอะไรอีก
ไหนไหนริชาร์ด
Richard.
Richard
ริชาร์ดอ๋อ
ได้
ได้เขาเขาฝึกอยู่
ริชา พยายามฝึก
มีอีกไหม
มีอะไรอาอีกเผื่อถ้าเป็นผู้หญิงอุ๊ยให้พี่ปีช่วยคิดดีกว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็พี่เขาชื่อเลสซิ่งน้องเขาควรชื่ออะไร
Um, Rosie.
โรซี
โรซี่
่
โอ้
จด
โอ้ยจอดจอดจอด
เรซิ่งกับโรซี่
เอ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมพี่
มีอีกไหมพี่ปีใดๆ
นี่เผื่อเขามีน้องไง
ลองคิดเพราะว่า จะมีน้องแม่
มีน้องให้
เรซิ่งจะมีน้อง
เรซิ่ง
เรซซิ่งจะมีน้อง
แล้วนะ เอาชื่ออะไรอีก
อืม
เรซซิ่งโรซี่
นอกจากโรซี่
Rose.
โร
โร
ส
สเนี่ยพี่ปีก็
ผู้ชาย
Uh,
ลำซิ่ง ไปได้ได้
ผู้ชายก็ชื่อโรซี่ได้เนาะ
ได้เหรอแม่
ไม่ได้
ไรอันเหรอ
<laughs> ดีไหม
Ryan.
ไรอัน
ไรอัน
Ryan. Uh,
ไรเฟิลไหมไรเฟิล
ไม่จะจะจะโหดร้ายไปแม่
อ้าวลูกพี่ออฟไงลูกพี่ออฟชื่อ
อีกคนนึงก็ซิ่งมาเลยเลสซิ่งอีกคนนึงเป็นสายโหดอย่างนี้เหรอแม่
ไรเฟิลมา
ปังปังกันทั้งวันเลยปัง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 
วันเลยอ่ะ
อย่างนี้ทั้งวันเลยใช่ไหมลูก
โอ้ดีเนาะ โอ้แต่นี่ก็ไม่ได้คิดไว้เลย
อืม
นี่เขาคิดแล้ว
อ้าวโรซี่น่ารักนะ
เรซซิ่งกับโรซี
เอ่อน่ารัก
เออ
แต่เป็นสั้นๆก็เป็นโร
มันเป็น R กับ S เหมือนกัน
ส ใช่อะจบ
เห็นไหม R กับ S เหมือนกันโอเค
เอออ่ะ แสดงว่าจะมีผู้หญิงแสดงว่าจะมีผู้หญิง
อุ๊ยไม่รู้เลยแม่
อืม